สวัสดีครับ อยู่กับเราเดี่ยวพาเที่ยวนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคน ไปเที่ยว ทะเลกันนะครับ ก็วันนี้เปิดกล้องของผมเนี่ยก็เปลี่ยนที่นะครับ ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดนนท์แล้ว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อ่าจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ มาทำเกี่ยวกับพวกอาหารทะเลนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีเปิดกล้องก็จะ แปลกๆหน่อยนะครับ อยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวนะครับ ทะเลวันนี้ของเรานะครับ มีชื่อว่าหาดทรายน้อยเขาเต่านะครับ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของทะเลหาดทรายน้อยกันครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก็ในส่วนของหาดทรายน้อยเขาเต่านะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอชะอำนะครับ หรือว่าหาดชะอำเนี่ยนะครับ เพียงแค่อ่าสี่สิบห้ากิโลนะครับ ถ้าหากว่าเราจะมาในส่วนของหาดทรายน้อยเขาเต่านะทุกคน ก็ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าหาดชะอำนะจากถนนหมายเลขสี่นะครับ ก็ให้วิ่งตรงมาอย่างเดียวนะครับ เหมือนเรามาเส้นหัวหินนะครับ เส้นนี้นะครับ ทุกคน ก็วิ่งตรงไปตามทางเรื่อยๆนะครับ จากตรงนี้จากบ้านผมไปเนี่ยนะครับ ไปที่หาดทรายน้อยเขาเต่าก็เพียงแค่ ยี่สิบแปด กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหาดทรายน้อยเขาเต่าสวยงามเพียงใดครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าพระราชวังไกลกังวลนะครับ ตรงข้างหน้าผมซ้ายมือตรงนี้นะครับ ส่วนตัวหาดหัวหินนะครับ เมื่อวานซืนเนี่ยหรือวันเสาร์เนี่ยอ่ะเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะครับ ผมพอดีผ่านมาซื้อของจากหัวหินพอดีก็เลยเลี้ยวเข้าไปดูที่หาดหัวหินนะทุกคน ตอนนี้หาดหัวหินน่ะ น้ำทะเลอย่างสวยเลยครับ น้ำใสสวยมาก แล้วก็คนไม่รู้ไปไหนหมดนะทุกคน ไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ที่หัวหินนะครับ แม้แต่ถนนคนเดินหัวหินนะครับ ผมมาเดินตอนคืนเนี่ย คือจากที่คนมันเยอะๆตอนนี้คนมันไม่แทบไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีมาเที่ยวกันเลยอ่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวหินหัวหินเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวอำเภอหัวหินนะครับ ตรงไปนู้นก็เป็น เขาตะเกียบนะทุกคน ส่วนเขาตะเกียบเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ มีร้านอาหารเปิดเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มหาดเลยนะ น้ำตอนนี้ที่เขาตะเกียบก็ อืมใสไหมก็ไม่ใสมากแต่ก็ไม่ได้ขี้ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ครับเขาตะเกียบตอนนี้นะครับ ก็ อีกประมาณ สิบสอง กิโล ผมก็จะถึงในส่วนของหาดทรายน้อยแล้วนะ ก็ขี่มุ่งหน้านะครับ มาทางอุทยานราชภัฏนะครับ มาทางสวนสนปฏิพัฒน์นะทุกคน นี่ครับขวามือของผมครับ อุทยานราชภัฏนะครับ แล้วก็ส่วนซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ตรงข้ามอุทยานราชภัฏเนี่ยนะครับ จะเป็นหาดสวนสนนะครับ หรือชื่อเต็มก็คือสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ซึ่งหาดนี้นะครับ จะมีพวกทหารเนี่ยคอยดูแลเรานะครับ ผมเคยนั่งรถไฟมาเที่ยวนะ ที่หาดสวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยมาแบบเช้าเย็นกลับนะครับ เป็นรถไฟทัวร์นะครับ ที่ขึ้นจากอาสถานีรถไฟบางซื่อ แล้วรถไฟเนี่ยเขาจะพาเรามาเที่ยวที่หาดสวนสนเลยนะครับ เขาจะให้เราเที่ยวจนถึงบ่ายสามโมงแล้วเขาก็จะมารับเรากลับนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าค่าตั๋วรถไฟตอนนั้นมันกี่บาทอ่ะ น่าจะร้อยหนึ่งหรือเปล่านะครับที่จะพามาเที่ยวหาดสวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยนะครับ แล้วก็จากอาอุทยานราชภัฏนะครับสวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยนะครับ มาที่หาดทรายน้อยเขาเต่าเนี่ยนะครับ ก็อีกประมาณแค่ เจ็ดกิโลนะครับ เลยจากอุทยานราชภัฏเลยจากสวนสนมานะครับ ก็ตรงมาตามทางถึงหมายเลขสี่เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอป้ายเกียร์ที่เขียนว่าเขาเต่านะครับ อีกเจ็ดกิโลจะถึงหาดแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับพอ พอเลยอุทยานราชภัฏไม่ได้สักพักนะครับ จะเห็นป้ายที่เขียนว่าบ้านเขาเต่านะครับ ก็ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายมานะครับ ตรงไปนู้นก็จะเป็นปรานบุรีนะครับ นี่ครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าบ้านเขาเต่านะทุกคน เดี๋ยว ผมต้องหากดเงินก่อน หิวข้าวแล้วด้วยทุกคนโหดูของกินน่ากินมากอ่ะ ตรงนี้มีตลาดเช้าโอ้ยของไก่ย่างไก่ทอดเหลือเกิน เดี๋ยวขอไปกดตังค์ก่อนนะครับ ซ้ายมือของผมนะครับ ก็คืออ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับนู่นโอ้โหดีขนาดอ่างเก็บน้ำยังสวยเลยครับ โอ้ยมีโบสถ์หรือเจดีย์อยู่กลางน้ำด้วยทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูนะ สวยมากเลยอ่ะ ก็ตั้งแต่ถนนหมายเลขสี่นะครับ ที่เลี้ยวเข้าซอยมาที่บ้านเขาเต่าเลยนะครับ พอผ่านตัวอ่างเก็บน้ำมาแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห ผมได้กลิ่นอายของทะเลเลยครับ มีรีสอร์ทที่พักเยอะมาก รวมถึงทางร้านอาหาร แล้วก็ในส่วนของอ่าคาเฟ่เยอะเลยนะครับ นี่ข้างหน้าเห็นเขาแล้วครับ เขาลูกนี้หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นเขาเต่า นี่ข้างบนหรือเปล่าครับทุกคน แล้วก็เห็นมีคนบอกว่าที่หาดทรายน้อยเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดชมวิวเขาเต่าหรือว่าเขาเต่าไม่รู้นะ ที่เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอย่างงู้นนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะเดินขึ้นไปไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมเอาภาพมุมสูงให้ดูก็แล้วกัน ดีครับ ตอนนี้ตรงหน้าผมใกล้จะถึงแล้วครับหาดทรายน้อย เดี๋ยวผมขอหาที่จอดรถก่อนสรุปแล้วก็ไม่ได้กดเงินมากินข้าว เดี๋ยวขออนุญาตใช้โอนเอากันแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่หาดทรายน้อย เขาเต่าแล้วนะครับ โหหาดแบบสวยมากทุกคน แล้วก็มีจุดชมวิวข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถก็จอดอยู่ติดริมหาดเลยนะครับ พอดีได้คำแนะนำจากคุณลุงนะครับ คุณลุงบอกว่าถ้าจะขึ้นข้างบนเนี่ย ก็ต้องเดินลุยป่าขึ้นไปหน่อยใช่ไหมครับลุง เดินลุยป่าขึ้นไปหน่อย แต่แต่ถ้าฝั่งเนี้ยคือเดินขึ้นได้เลยใช่ไหมลุง
อ่าอันนี้มันจะเดินได้ง่ายมี
อ๋อ ตรงที่ฝรั่งเขาเดินไปนู้นใช่ไหมครับ
อ่า
มันเป็นทางเดินขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ตรงนั้นมีทางเดินแล้วขึ้นไปบนลาดข้างข้างหน้านู้นน่ะจะมองเห็นหาดตรงโซนหาดตะเกียบเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาดูตรงนู้นนะครับ แล้วก็นี่คุณลุงมีบ้านพักด้วยนะ บ้านพักบุญส่งของคุณลุงนะครับ นี่ถ้าใครมาหาดทรายน้อยนี่นี่ป้ายอยู่นี่ครับ ของคุณลุงมีร้านอาหาร มีที่พักมีบ้านเป็นหลังๆนะลุงเนาะโหบ้านหลังห้ามีสี่ห้องแอร์สี่ห้องแอร์เลยลุง
ถึงว่า
สี่พันห้าร้อยบาท โอ้โห ถูกมากครับทุกคน
มีครัวมีอะไรพร้อมบ้านสองชั้น
อืม บ้านหลังสองห้านี่เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่านี่ครับ เบอร์เผื่อใครอยากจะมาตรงนี้นะครับ ได้ติดต่อเบอร์คุณลุงนะครับ นี่ บ้านพักบุญส่งนะครับ ถูกมากบ้านพักถูกมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนจุดชมวิวหาดทรายน้อยนะทุกคน ต้องขออภัยด้วยครับ พอดีว่า เมื่อกี้ ผมเดินจากตรงนู้นมานะทุกคน มาขึ้นตรงนี้มีมีทางขึ้นอยู่นะครับ แล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงลานนี้ พอดีว่า เมื่อกี้กล้องไม่รู้เป็นไรนะครับ เปิดไม่ติดนี่ครับ อยู่บนจุดชมวิวทุกคนสวยมากๆ ดูครับน้ำทะเลแบบ เป็นสีฟ้าแล้วก็ใสมากเลยครับเพื่อนๆ ที่นี่กางเต็นท์ได้ด้วยนะ กางเต็นท์ฟรีด้วยนะครับ ดูครับ โอ้โหสวยๆเลยครับ หาดทรายน้อยนะครับทุกคน สุดยอดสวยมาก นี่ครับดูมุมนี้กันบ้างครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นแบบลานหินโขดหินแบบ ที่แบบใหญ่ๆทุกคน ดูครับ คือลานหินเนี้ยสามารถขึ้นมากางเต็นท์ได้เลยอะเอาว่าเดี๋ยวผมติดคอนเทนต์มากางเต็นท์ที่นี่ไว้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมอยากมากางเต็นท์ในวันนี้แต่ว่าผมติด ธุระนะครับ ติดธุระนะครับนี่ โหต้องบอกว่าสีน้ำสวยมากทุกคน เดี๋ยวผม ลงมาดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ ก็คือชายหาดตรงนี้ เหมือนจะส่วนตัวไปเลยนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตรงนี้น้ำลึกนะเนี่ย นี่ครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆถ้ามาตามนะครับตรงเนี้ยระวังนะครับเพราะว่าเนี่ยรอยหินเนี่ยมันมีพวกขี้ตะไคร่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่โซนนี้ครับ สวยมากเลยนี่ครับ รอยน้ำคลื่นซัดนะครับ ใต้หินเป็นอุโมงค์เข้าไปเลยอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูหน่อย นี่โอ้โหก็นั่งถ่ายรูปแบบ ชิลๆสวยมากเลยอะ แต่ว่าผมไม่ขอเข้าไปดีกว่า <laughs> ไม่มีเพื่อนเข้าไปนะ มา ดูตรงโขดหินนี้บ้าง โอ้โหนี่ครับสวยมาก เป็นแบบ หินแบบธรรมชาติแบบสร้างมาแบบสวยจริงๆครับเป็นหินแบบแหลมๆดูครับ ยื่นออกมานี่ ขาผมโหใครขยะมากินแล้วก็ไม่ทิ้งเนี่ย นี่ครับ คือสวยจริงๆครับที่นี่ ดูครับหิน สูงมาก โอ้โห งดงามครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ กาง เต็นท์ฟรีนะทุกคน นี่เห็นสีน้ำทะเลไหมแบบใสสวยเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น อีกมุมนึงนะครับซึ่งเราต้องเดินมาจาก ฝั่งตรงนู้นนะทุกคน เดินเลาะริมหาดมาเรื่อยๆนะครับน้ำตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันนะทุกคนอันตรายอยู่ นี่ครับ สวยจริงๆที่นี่ยอมรับเลยว่าหาดทรายน้อยเขาเต่าแบบ งดงามมากครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมพามาเดินดูฝั่งนี้บ้างนะครับ แล้วก็ ในส่วน หาดนี้นะครับทุกคน หลังหินข้างหน้าผมที่เป็นอยู่กลางน้ำเช่นเนี่ยนะครับฝั่งนู้นจะเป็นอีกหาดหนึ่งนะ ซึ่งคุณลุงบอกว่าให้ผมอ่ะ ขี่รถออกไปนะครับตรงทางออกจะมีป้ายวัด วัดเขาอะไรสักอย่างเมื่อกี้คุณลุงบอกนะครับมันจะมีสะพานเนี่ย ที่ยื่น ออกไปตรงกลางทะเลเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนั้นด้วยนะ ดูครับตรงนี้เป็นลานหินแบบสวยๆเลยอะครับ คือ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆทุกคนดูดิครับ อันนี้เป็นรอยเหมือนน้ำไหลลงมาจากเขานะ ไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ลื่น มาได้ครับมาได้ นี่ สวยจริงๆ โอ้โหสุดยอด งดงามครับ แต่ผมไม่ขอเดินไปนู้นนะ อันตราย เอาแค่ดูเป็นพอสวยงามพอนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินย้อนกลับไปตรงทางที่ผมเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ครับทางปูน ไม่ทางปูนเนี่ยมันเป็นหินหรือภูเขาเนี่ยนะครับ ตรงทางขึ้นเนี่ยจะมีอีกเนินหนึ่งเป็นจุดชมวิวนะครับตรงนู้นสวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะ นี่ครับทางเดินก็ จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน นิดเดียวครับเดินจากข้างล่างขึ้นมานิดเดียวครับ นี่ครับทางเดิน เดินออกมาครับ ก็เจอกับ ทะเล สีสวยๆ โอ้ ทุกคนดู สวยไหม เป็นไง ต้องมากางเต็นท์ครับเพื่อนๆที่นี่ มีร้านอาหาร มีบ้านพักแบบ ราคาถูกมาก โอ้โหดูครับ สวยสุดๆทุกคน สุดยอด ตรงนี้ก็จะเป็น อ่านั่งชิลแบบถ่ายรูปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะโน่นโน่นโน่น ผมเดินออกมาแล้ว แล้วดูสีน้ำทะเลเลย แบบ ฟ้าฟ้าเขียวๆแบบสวยมากใสมาก คือน้ำน่าเล่นมากครับ แล้วก็นี่ครับถ้าหากว่าใครจะมาตามผมนะครับเดิน จากตรงลานจอดรถนะครับ เดินยาวมานี้นะ ยาวมาเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเจอพระอภัยมณีนะครับทุกคน ให้ทุกคนเดิน ขึ้นหินนะครับ แล้วก็เดินเข้าช่องนั้นนะครับจะเป็นทางเดินเลยครับมันจะมีทางเดินขึ้นไปเลยครับ มันจะพาเราเดิน ออกไปฝั่งนู้นเลยนะนู่นตรงจุดชมวิวที่ผมไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผม พาไปดู ฝั่งนู้นบ้างครับโอ้โหตรงนู้นก็สวยไม่แพ้กันทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินไปดูตรงฝั่งนู้นกันนะครับทุกคน ก็คุณลุงที่อยู่ที่นี่นะครับที่เป็นเจ้าของที่พักเขาบอกว่าที่เนี่ย น้ำจะลงตอนช่วงเย็นนะครับพอน้ำลงเนี่ย หาดจะเปิดกว้าง แล้วก็สวยมากนะครับ ตรงโคนหินนั้นน่ะคือเราเดินไปตรงนู้นได้เลยอ่ะ คือน้ำจะลงหายหมดเลยนะครับทุกคน ไปครับ ไปฝั่งนู้นกันครับ ในส่วนของฝั่งริมชายหาดนี่นะครับ ก็มีพวก รีสอร์ทนะครับ ทุกคนมีคาเฟ่ มีร้านอาหาร ให้นั่งทาน นั่งชิลด้วยนะครับ คือสวยมาก แล้วก็มีบอร์ดด้วยนะ สี่ร้อยบาทเหรอ surfboard อ๋อเรือคายักนะครับ ชั่วโมงละสี่ร้อยบาทให้เช่าเล่นนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ คาเฟ่ แล้วก็รีสอร์ท นะครับ ส่วน จุดชมวิวเขาลูกเนี้ย คุณลุงเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันไปได้แต่เขาไม่แนะนำนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นรั้วของทหารเราต้อง ผ่านเข้ารั้วของทหารไปนะครับ ก็ไม่ขอไปดีกว่า น่าจะอันตราย <laughs> น่าจะเป็นเขตพื้นที่หวงห้ามด้วยนะครับ นี่ จุดชมวิวบนนี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถขึ้นไปได้ ต้องบอกว่า น้ำมันใสจริงๆทุกคนใสมากๆโอ้ เป็นสีฟ้าๆเขียวๆเลยอะสวยมากๆโอเคก็หลังจากที่ เดินพาดูทั่วๆตรงหาดทรายน้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ขอทานข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ผมจะพาไปดู ฝั่งนู้นนะครับฝั่งไม่รู้อันนั้นหาอะไรเดี๋ยวผมถามป้าก่อนแล้วก็จะเป็นสะพานที่ยื่นออกมาตรงกลางทะเลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะ โอเคครับตอนนี้ก็ ทานข้าวเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะ ฝั่งที่เป็นสะพานลงไปทะเลนะครับ ไปครับทริปนี้ก็เดินทางคนเดียวนะทุกคน ตรงสะพานที่เราจะมานะครับเราต้องมาตรงที่โรงเจเขาเต่าหรือถ้ำวัดถ้ำเขาเต่านะครับ ก็ จะมีศาลนะครับแล้วก็มีทางเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ โหแต่ว่า ผมไม่น่าจะเดินไหวน่าจะเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พอเราจอดรถนะครับแล้วก็เดินเข้ามานะครับที่เขียนว่าวัดถ้ำเขาเต่านะทุกคน ข้างบนเนี่ยขึ้นไปไหว้พระได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเดินสูงหน่อยเหมือนกันนะ เดินตรงมา เรื่อยๆครับตามทางที่เลาะริมทะเลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ประมงของชาวบ้านนะ อ่า นี่ครับเดินมาก็จะเป็นจุด แบบนี้นะครับ สะพานอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราก็เดินเข้ามาในตัวท่าอ่าตัววัดถ้ำเขาเต่าเลยนะครับ น้ำแบบใสมากทุกคน ใสแจ๋วโหรูปปลาอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวยังใหญ่อ่ะ เดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูครับ นู่นครับทุกคนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกหาดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าหาดอะไรนะ ก็มีเรือประมงจอดเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมยังไม่เจอสะพานเลยนะทุกคน ทำไมตอนที่ผมบินโดรนผมเห็นสะพาน หรือว่าผมเห็นตรงอันนี้ ทางเดินนี้ไม่ใช่สะพาน น่าจะเป็นทางเดินนะครับไม่ใช่สะพานนะครับ โหน้ำแบบใสแจ๋วเลยอะ ก็สรุปนะครับ <laughs> ไม่ใช่สะพานนะทุกคน มันคือหินอันนี้ครับ ที่เป็นทางเดินออกมาเงี้ยครับ เมื่อกี้ถามพี่ที่เขาปั้นอยู่นะครับเขาบอกไม่ไม่ใช่นะมันคือทางเดินอันนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทริปนี้ครับ สำหรับทริปหาดทรายน้อยนะครับ เป็นทริปสั้นๆไม่ได้กางเต็นท์นะทุกคน เพราะว่า ผมติดธุระนะวันนี้จริงๆก็จะกางเต็นท์อะเมื่อคืนก็เตรียมของอยู่นะครับพอดีว่ามีออเดอร์ลูกค้าสั่งของเข้ามา ก็เลยต้อง cancel ในการกางเต็นท์นะครับแต่ว่าก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ก็ สนับสนุนผมนะครับก็แค่ ฝาก ดูคลิปผมกดติดตามผมแค่นั้นเองครับ ลาไปด้วยบรรยากาศของที่หาดทรายน้อยนะครับ